วันนี้เหนื่อย ถึงจะเหนื่อยนะครับ แต่ก็คุ้มมาก ตัดยงตัดหญ้าทุกวันนะครับ เหนื่อยทุกวัน แต่วันนี้ก็พา FC มาให้เห็นกันว่าความเหนื่อยของเราก็มีความสุขได้นะครับ นี่นะครับ ถึงจะเหนื่อย ลูกๆของผมก็กินหญ้าอิ่มนะครับ ผมไปตัดหญ้ามานะครับ นี่ อ๊อดแม่แป้นนะครับ นะ แป้นขอบคุณพ่อหน่อยลูก แป้น เสียงหน่อยค่ะ ขอบคุณพ่อยัง ฮะ ขอบคุณพ่อยังลูก โอ้โห เห็นไหมครับ แป้นยังขอบคุณพ่ออยู่เลยนะครับ อ๊อดว่าไงลูก อ๊อดว่าไงลูก นะ อ๊อดว่าไง ขอบคุณพ่อยังลูก คนครับยัง อ๊อดเอ้ย อ๊อด กินอยู่นะครับ อ๊อดขอบคุณครับยังลูก ฮะ อ๊อดเอ้ย โอ้โห นะ แป้นขอบคุณค่ายัง แป้น ขอบคุณค่ะ เห็นไหมว่าความเหนื่อยของผมก็ทำให้ลูกชาย ลูกสาวผมนะครับ กินดีและมีความสุข ผมก็เหนื่อยก็หายครับผม เหนื่อยแป๊บหนึ่งก็หายแล้วนะครับ ความสุขของผมคือเขาได้กินหญ้าที่ผมตัดให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกันนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย นี่ กับสาวสวยของเรา แม่แป้น พลายอ๊อด